คุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะระหว่างสหรัฐอเมริกากับเม็กซิโกกันหน่อยนะคะแม้ว่าก่อนหน้านี้ก็มีการพูดคุย มีการเจรจาหารือกันนะเรื่องของการระงับหรือว่ายุติภาษีนำเข้าหรือแม้กระทั่งการผ่อนปลนเองก็ตาม แต่ว่าล่าสุดนี้นะคะกระทรวงพาณิชย์สหรัฐค่ะออกแถลงการณ์ ต้องการที่จะมีการยกเลิกข้อตกลงกับเม็กซิโกตั้งแต่ช่วงปี 2552 ซึ่งก็เป็นในยุคที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกายุคแรกๆเขาเคยมีข้อตกลงในการยกเว้นภาษีตอบโต้การทุ่มตลาดมะเขือเทศ แต่ว่าหลังจากนี้ 14 กรกฎาคมในปีนี้มะเขือเทศที่ส่งออกจากเม็กซิโกมาที่สหรัฐอเมริกานั้นจะต้องเสียภาษีตามมาตรการตอบโต้การทุ่มตลาดของสหรัฐในอัตรา 20.91% เขาบอกว่าเหตุผลเนี่ยต้องการที่จะเปิดโอกาสให้เกษตรกรผู้ปลูกมะเขือเทศในสหรัฐเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันในตลาดได้อย่างเป็นธรรมมากขึ้นค่ะ
ครับ ในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ยังมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการอุดหนุนงบประมาณให้กับมหาวิทยาลัยนะครับล่าสุดนั้นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขู่จะยกเลิกสถานะงดเว้นการเสียภาษีเงินได้ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่รัฐบาลประกาศระงับการจ่ายเงินงบประมาณส่วนกลางจำนวนกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้แก่สถาบันการศึกษาขั้นสูงแห่งนี้นะครับความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีสาเหตุจากทำเนียบขาวต้องการให้มหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐแห่งนี้เปลี่ยนแปลงวิธีการของการจ้างงานการรับสมัครนักเรียนและวิธีการเรียนการสอนโดยอ้างว่าเพื่อต่อสู้กับการต่อต้านชาวยิวภายในมหาวิทยาลัยนับตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์รับตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่2เขาก็พยายามผลักดันการปฏิรูปมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศด้วยการข่มขู่จะระงับการมอบงบประมาณจากส่วนกลางซึ่งเป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยต่างๆต้องการเพื่อใช้ในการค้นคว้าวิจัยโดยเขากล่าวว่ามหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศมานานแล้วว่าล้มเหลวในการปกป้องนักศึกษาชาวยิวอย่างไรก็ตามฮาร์วาร์ดเป็นมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ของสหรัฐแห่งแรกที่ปฏิเสธข้อเรียกร้องของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์โดยกล่าวหาว่ารัฐบาลนั้นกำลังพยายามควบคุมชุมชนของพวกเขาส่งผลให้โดนัลด์ทรัมป์ประกาศระงับงบประมาณมูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 67,000 ล้านบาทของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดตามด้วยคำขู่ยกเลิกสถานะงดเว้นภาษีล่าสุดนะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยต่างๆรวมถึงองค์กรการกุศลและกลุ่มศาสนาต่างๆในสหรัฐได้รับการงดเว้นจากการเสียภาษีเงินได้ของรัฐบาลกลางแต่สถานะนี้อาจถูกยกเลิกได้หากว่ามหาวิทยาลัยหรือว่าองค์กรเหล่านั้นเข้าไปเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางการเมืองหรือจากการปฏิบัติตามเป้าหมายที่ระบุใน หรือว่าละจากการปฏิบัติตามเป้าหมายที่ระบุในการก่อตั้งองค์กรนะครับ ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกนะครับบอกว่าบางทีฮาร์วาร์ดควรเสียสถานะงดเว้นภาษีและถูกเก็บภาษีในฐานะองค์กรทางการเมืองหากพวกเขายังคงผลักดันอาการป่วยทางการเมืองอุดมคติและได้รับแรงบันดาลใจหรือว่าสนับสนุนผู้ก่อการร้ายนี้ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ได้โพสต์ข้อความผ่าน Truth Social บอกว่าจำเอาไว้นะสถานะงดเว้นภาษีนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อประโยชน์สาธารณะ การเสียสถานะงดเว้นภาษีอาจจะทำให้ฮาร์วาร์ดนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นปีละหลายล้านดอลลาร์สหรัฐต่อมาครับแคโรไลน์เลวิทโฆษกทำเนียบขาวออกแถลงการว่าโดนัลด์ทรัมป์ต้องการให้ฮาร์วาร์ดนั้นขอโทษต่อสิ่งที่รัฐบาลทรัมป์เรียกว่าการอดทนอดกลั้นต่อแนวคิดต่อต้านชาวยิวทรัมป์บอกว่าอยากเห็นฮาร์วาร์ดขอโทษและอยากจะให้ฮาร์วาร์ดนั้นควรขอโทษด้วยทั้งนี้ความเปลี่ยนแปลงที่ทำเนียบขาวต้องการให้เกิดขึ้นกับฮาร์วาร์ดก็คือจะทำให้มหาวิทยาลัยแห่งนี้ต้องสูญเสียการควบคุมองค์กรอย่างมากให้แก่รัฐบาลการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวรวมถึงฮาร์วาร์ดนั้นต้องรายงานเรื่องนักศึกษาที่มีท่าทีเป็นศัตรูต่อค่านิยมอเมริกันให้รัฐบาลกลางรับรู้รองรับว่าภาควิชาต่างๆที่มีมุมมองที่หลากหลายและจะต้องจ้างหน่วยงานภายนอกที่ได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลเพื่อตรวจสอบโครงการและแผนกต่างๆที่ก่อให้เกิดการล่วงละเมิดต่อต้านชาวยิวมากที่สุดด้วยครับ
วันนี้หลายคำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์นะคะที่ออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าส่งผลกระทบนะให้กับพลเมืองชาวอเมริกันนะคะแล้วก็มีหลายคนเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็น วันนี้ไม่ใช่แค่คำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์อย่างเดียว ยังนำไปสู่เรื่องของภาษีนำเข้าต่างๆเนี่ยอย่างล่าสุดนี้เจเน็ตเยเลนนะคะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐเนี่ยก็เกิดความวิตกกังวลแล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เลยว่า ประเด็นต่างๆที่เป็นทั้งเรื่องของการขูดรีดภาษีนะหรือว่าการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าไม่ว่าจะเป็นต่างตอบแทนหรือพื้นฐานเองก็ตามเนี่ยทั้งหมดเนี้ยมันกำลังส่งสัญญาณเตือนว่าทั่วโลกกำลังสูญเสียความเชื่อมั่นในนโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐ เพราะวันนี้นักลงทุนบางส่วน เริ่มที่จะเทขายสินทรัพย์ของสหรัฐ แล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนั้น กลายเป็นว่ามันเกิดปัญหาอย่างหนักนะคะหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์มีการประกาศระงับการรีดภาษีสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์หรือว่าเซมิคอนดักเตอร์ที่นำเข้าจากจีนเนี่ยปรากฏว่าลงมาอยู่ที่ 4.41% เท่านั้น คือคำสั่งต่างๆที่ส่งผลทั้งประเทศคู่ค้า แล้วก็รวมไปถึงประเทศที่อาจจะไม่ได้เป็นมิตรกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยกลายเป็นว่าทั้งหมดนี้มันย้อนกลับมาทำลายเศรษฐกิจของสหรัฐเองทำลายอนาคตเศรษฐกิจ แล้วก็รวมไปถึงพันธมิตรของสหรัฐ ทางด้านของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ยย้ำด้วยว่าวันนี้สุดท้ายแล้วสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะถูกโดดเดี่ยว แล้วก็ถูกมองว่าไม่น่าเชื่อถือ หรือแม้กระทั่งเนี่ยอาจจะเป็นการสร้างโอกาสให้จีน ไปทำงานร่วมกับชาติพันธมิตรที่ดีที่สุดของสหรัฐ อย่างเช่น ญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้เองค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้นะคะที่ผู้นำสีจิ้นผิงนะผู้นำของจีนเนี่ยเดินทางไปเยือนที่เวียดนาม แล้วก็มีการพูดคุยหารือกันหลายเรื่องนะคะทั้งเรื่องของมาตรการการรับมือภาษีจากสหรัฐอเมริกา หรือแม้กระทั่งในการลงนาม บันทึกความเข้าใจเนี่ย45 ฉบับกลายเป็นประเด็นร้อนเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าเรื่องของการหารือในครั้งนี้ ระหว่าง2ผู้นำ2ชาติก็คือจีนกับเวียดนามเนี่ยยังมีการพูดคุยหลายเรื่องนะคะ และยังมีการตกลงที่จะมีการรักษาการค้าแบบเปิดกว้าง รวมไปถึงเนี่ยบอกว่าจะไม่มีการแบ่งแยก โดยองค์การการค้าโลกเป็นแกนกลาง แล้วก็รับมือการต่อต้านนโยบายที่เขาใช้คำว่าใช้อิทธิพลในการครอบงำแล้วก็ร่วมกันในการต่อต้านลัทธิเอกภาคนิยมทุกๆอย่าง และก็จะมีความร่วมมือกันทั้งเรื่องของ AI การลาดตระเวนทางทะเลร่วมกัน การพัฒนารถไฟนะคะ แม้ว่าในการให้สัมภาษณ์เนี่ยของแถลงการของทั้งสองประเทศ ไม่ได้มีการเอ่ยชื่อโดนัลด์ทรัมป์แต่เรื่องนี้ค่ะก็ร้อนไปถึงโดนัลด์ทรัมป์นะคะเพราะว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ไปถามความคิดเห็นว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างนะที่ผู้นำของจีนเนี่ยเริ่มเดินทางไปเยือนหลายประเทศอย่างเวียดนามอย่างมาเลเซียโดนัลด์ทรัมป์ก็ให้ความเห็นแบบนี้นะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่โทษทั้งจีนและไม่โทษทั้งเวียดนามไม่โทษใครเลยเพราะเห็นว่าการพูดคุยการพบปะหารือกันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเหมือนเป็นการพบกันเพื่อพยายามหาคำตอบว่าจะพยายามในการทำลายสหรัฐอเมริกาได้อย่างไรบ้างค่ะ
ครับ ในขณะที่สำนักข่าวบลูมเบิร์กนั้นมีการรายงานข่าวเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับบอกว่าทางการจีนนั้นได้สั่งให้บรรดาสายการบินหยุดรับเครื่องบินโบอิ้งที่ผลิตจากสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งคำสั่งดังกล่าวออกมาก็ทำให้หุ้นของโบอิ้งที่มองว่าจีนเป็นหนึ่งในตลาดที่มีการเติบโตสูงที่สุดร่วงลง2%นะครับทั้งนี้การที่จีนหยุดการรับเครื่องบินได้ถือว่าเป็นอุปสรรคอีกครั้งสำหรับผู้ผลิตเครื่องบินอย่างโบอิ้งซึ่งกำลังเดินหน้าฟื้นตัวอย่างช้าๆนะครับหลังจากปีที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความท้าทายอันเกิดจากการลาหยุดงานการตรวจสอบตามกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้นแล้วก็การหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับสายการบินชั้นนำ3แห่งของจีนนะครับได้มีการวางแผนที่จะรับเครื่องบินโบอิ้งอยู่ระหว่างปี 2025 ถึง 2027 นะครับก็คืออีก3ปีหลังจากนี้เนี่ยปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะโดย China Air China เนี่ยวางแผนจะรับเครื่องบินเข้าฝูงเนี่ยอีก45ลำ China Eastern Airlines วางแผนรับเข้าฝูงอีก53ลำและ China Southern Airlines นะครับ วางแผนเข้าอีก81ลำคือ Eastern เนี่ยนะครับ53 Southern เนี่ยนะครับอีก81ซึ่งเขาบอกว่า ตรงนี้เนี่ยรัฐบาลนั้นสั่งห้ามก่อน
อืม
ยังไม่ให้รับนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้จีนยังขอให้ผู้ให้บริการขนส่งของจีนหยุดการซื้ออุปกรณ์และชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินจากบริษัทโบอิ้งของสหรัฐซึ่งการเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการหยุดซื้อชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินก็อาจทำให้ต้นทุนการบำรุงรักษาเครื่องบินที่บินอยู่ในประเทศเพิ่มสูงขึ้นอย่างไรก็ตามมีการรายงานข่าวนะครับว่ารัฐบาลจีนนั้นกำลังพิจารณาวิธีการให้การช่วยเหลือสายการบินที่เช่าเครื่องบินโบอิ้งและการเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้นด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐก็โพสต์ลง Truth Social ของตัวเองทันทีนะครับบอกว่าเกษตรกรของสหรัฐนั้นเนี่ยยอดเยี่ยมแต่เนื่องจากความยอดเยี่ยมของพวกเขาเนี่ยพวกเขามักจะต้องอยู่แถวหน้ากับศัตรู อย่างจีนทุกครั้งที่มีการเจรจาการค้าหนึ่งในกรณีสงครามการค้าก็คือจีนเนี่ยจะโหดร้ายกับเกษตรกรของสหรัฐตนต้องการให้ผู้รักชาติเหล่านี้เนี่ยยึดมั่นแล้วก็บอกว่าข้อตกลงการค้าที่ยอดเยี่ยมมันก็จะเกิดขึ้นแล้วก็จะไปตอบแทนยังเกษตรกรชาวสหรัฐอเมริกา โดยบอกว่ารัฐบาลนั้นเนี่ยจ่ายเงินเนี่ย 2.8 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐตลอดข้อตกลงกับจีนเป็นธุรกรรมที่ยอดเยี่ยมสำหรับสหรัฐจนกระทั่งเนี่ยมาถึงยุคของโจไบเดน โดนัลด์ทรัมป์บอกแบบนี้นะ
ค่ะ
โจไบเดนผู้ฉ้อโกงก็ได้เข้ามาบริหารสหรัฐและไม่บังคับใช้ จีนผิดสัญญาข้อตกลงส่วนใหญ่โดยซื้อเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งที่พวกเขาตกลงที่จะซื้อพวกเขาไม่เคารพรัฐบาลโจไบเดนผู้ฉ้อโกงเลยแล้วใครจะโทษพวกเขาได้ที่น่าสนใจก็คือว่าพวกเขากำลังจะทำผิดสัญญาข้อตกลงใหญ่กับโบอิ้งอีกแล้วโดยระบุว่าพวกเขาจะไม่รับเครื่องบินที่ตกลงซื้อไว้ทั้งหมดดังนั้นสหรัฐจะต้องปกป้องเกษตรกรของเรานี่คือโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็คือ ร่ายยาวไปว่าที่ผ่านมาเนี่ยในสมัยยุคแรกเนี่ยเขาก็ทำข้อตกลงเรื่องของการขายสินค้าเกษตรเนี่ยให้กับจีน
ค่ะ
จีนก็ซื้อนะฮะจีนก็ซื้อตามปกติในยุคของเขาแต่พอมายุคของไบเดนเนี่ยจีนก็ซื้อแค่บางส่วน โดยที่ไบเดนนั้นเนี่ยไม่สามารถไปบังคับอะไรจีนได้และตอนนี้จีนก็กำลังจะ หยุดนะครับในการรับเครื่องบินโบอิ้งเนี่ยเข้าฝูงตามที่มีคำสั่งกันก่อนหน้านี้ครับ